และทีนี้ฝั่งเขาครับมียอนด้วยใช่ไหมทีนี้เนี่ยเราก็ต้องพยายามตียอนให้ได้4 skill อันนี้1นะ1 2แล้วก็3ครับ อันนี้ผมก็จะตีไป3 skill นะ1นะครับ1และ2ต้องคิดในใจนิดนึง1และ2แล้วก็3อันนี้3 skill แล้วอันนี้เป็น3นะ อันนี้คือวิธีปลดโล่ยอนนะครับเราตีไป3 skill โอเคตูม สังเกตว่ายอนฝั่งตรงข้ามเขาเนี่ยจะไม่ได้แรงเท่าเราเท่าไหร่เพราะว่ามันเพิ่งเก็บ skill นึกออกปะโอเคทีนี้เนี่ยจังหวะนี้แหละเราจะฆ่ายอนฝั่งตรงข้ามแล้วคือเห็นป่ะว่าถ้าเรารีบตีโล่ยอนให้แตกอะแค่2 turn ยอนมันก็ตายได้แล้วนะครับอ่ะทีนี้อีก skill หนึ่งจะเป็น4ถูกไหม4แล้วก็ปลดโล่โอเค4เห็นไหมโล่หายแล้วเห็นไหม นั่นคือวิธีปลดโล่ยอนเว้ยก็คือการที่เราต่อ skill 4 skill เห็นปะ ก็คือต้องนับไปด้วย